สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูทีมงานต้นไทยเจริญครับ งานปากบ่อ โอ้ ไม่ได้เจอกันนาน kobelco SK 140 LC รุ่น 11 นี่ถือว่าคันแรกของบุรีรัมย์นะครับ SK 140 LC รุ่น 11 ตัวท็อปเลยครับ ผมเลยยอมใจแกเลยครับ สำหรับต้นไทยเจริญ รถ 6,100 ชั่วโมงนะพี่น้อง ณ วันนี้นะ 6,100 ชั่วโมงครับ แต่ว่ายังกับป้ายแดงเลยครับ หล่อมากครับ สีไม่มีถลอก ปุงกีไม่ดัง ช่วงล่างเต็ม โคลนไม่มีติดครับ โอ้ ยอมรับเลย เอา ซีรีส์ 500 ครับ JO8C อู่สงวนศักดิ์ โอ้ ดินสวยอยู่ ดินสวย สูบบ่อปลาน้องนะ นี่บ่อปลา แล้วก็ขุดขยายนิดนึงครับนะ ขุดขยายเข้าตัวรถนี่แหละ รถขุดขนาด 14 ตันกับ 200 กิโลกรัม 4JJ ถ้าชื่อเต็มก็นี่ 4JJ 1X นะครับ รู้กัน จริงๆ แล้วถ้ารหัสเต็มๆ นี่ GG 4JJ 1X KSK-02 โอ้ หน้าดำก็หล่อนะ ใช้แต่ซีรีส์ 500 อู่สงวนศักดิ์ครับ ผมก็ยอมใจเลยนะ แกดูแลรถดีมาก ผมให้ที่หนึ่งครับนะ 10 คะแนนเต็ม รถในเมืองไทยนะครับ ในประเทศไทยหรือว่าในโลกนี้ รุ่นนี้หรือว่าระดับ 13-14 ตันมาเทียบกันได้กับทีมงานต้นไทยเจริญนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ รถสวยมาก เหมือนป้ายแดงครับ แต่ว่า 6,100 ชั่วโมง 89 พลังม้าครับ หรือว่า 65.40 กิโลวัตต์ คูณด้วย 1.341 ก็จะรีดม้าได้ 89 ตัวครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ใช้อีซูซุนะครับ อีซูซุเป็นคอมมอนเรลนะ พลังม้าก็ 89 ก็ถือว่าเหลือเฟือครับ ขับด้วยคาวาซากิ K7V ก็เนปเจสโก้ครับตัวเดินนะ ช่วงล่างก็เป็น LC ครับ LC ก็ย่อมาจาก เจอดินดานนะน้อง โอ้ ยาง 8.25 16 เทกันใกล้ๆตรงนี้ครับ อาจจะ คือดินก็ตามราคาพี่น้องนะอาจจะ ไม่แพงนะครับปากบ่องานไม่แพงก็ เราก็จะ ใส่ดินก็ใส่ตาม มาตรฐานครับนะ 0.60 ลูกบาศก์เมตร <laughs> วิ่ง2คัน โอ้ เบรกด้วยครับนะกันไหลกันไหลแต่ว่าเอาดินกั้นไว้แล้วครับ 0.60 ลูกบาศก์เมตร bucket ของเขา4 มิลครับ รุ่น 11 รุ่น 11 นี่จะหนักกว่ารุ่น 8 นะครับหนักกว่า Super X XM หรือว่า Super เดี๋ยวชมตรงนี้ก่อน โอ้แกใส่นาซาอยู่นะ ใส่ ลายใบไม้มาไฟท้ายมีครับนะ รู้สึกว่าจะหลอดจะขาดอยู่ข้างหนึ่งวะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ หลอดไฟก็ธรรมดาเพราะว่ารถคันนี้น่าจะ3 ปีครับนะ แกะกล่องมาได้3 ปี น่าจะ3 ปีนิดๆด้วยนะ สุดยอดครับ ช่วงล่างไบเทคนั้น70 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2โอ้พอๆกับ200นะเนี่ย ติดค้างอยู่ที่ว่า LC LC ก็คือ L ก็คือ long long ก็คือยาวนะครับ แล้วก็ C ก็ crawler crawler แปลว่าอะไรโอ้ดินดาน ตักอร่อยเป็นดินกรอบ เอา 6 น็อตหน้าหลังไหมน้องโอ้สมบูรณ์แบบ รถทุกคันนี่หล่อมากครับนี่เป็นรถแกหมดเลยนะ กับต้นไทยเจริญครับ แล้วก็มีรถเกียวด้วย เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆหน่อย อาจจะดูหลายมุมพี่น้องโอ้ปลาหรือว่าปลานิล ปลานิลเยอะนะครับ อ๋อแกสูบออกด้วย สูบแล้วก็เจาะเข้าไป อ๋อเดี๋ยวจะเปิดน้ำลงน่าจะขุดได้ครับนะ ยังโสดนะคนขับก็ยังโสดหลอดไฟ1 2 3 4 5เอ๊ะ น่าจะ5 ดวงนะ นี่ครับ กันดินงี้พี่น้องนะครับคนที่ทางชันๆต้องกันงี้เผื่อรถดำหรือว่ารถบรรทุกไหลลงครับ โอ้เฟรมแกพ่นสีมาใหม่ป่ะเนี่ยหรือว่าล้างครับนะล้าง ฮึบ สองตักอ่ะเดี๋ยวนับก่อนว่าได้กี่ตัก โอ้สีม่วงครับสีม่วง เห็นว่าวันนี้น่าจะจบครับ3โอ้ยืดสุดนี่ก็ เบียดเบียด200ครับนะ7 เมตรกว่า ประกอบเมืองไทยนะครับ โอ้4โอ้ลืมนับเลยนี่4อ๋อ4ตัก เดี๋ยวใส่ครับใส่ดินค่อนข้างจะ เป็นดินดานครับดินดานกรอบ นะดินดานกรอบ ก็ไม่แข็งครับพี่น้องไม่แข็ง5โอ้ใส่5ใส่6นะ6ตัก ในห้องเก๋งก็กว้างขวางดีครับ โอ้ ลืมเอาร่มมาเมื่อกี้อากาศร้อนครับเอา6นะ6ตักครับ ปึ๊บ เทตรงนี้เลย เสียงยังนิ่มครับนะ เครื่องยนต์ไม่เคยขยับน็อตเลยแล้วก็ปุงกีไม่เคย ทำอะไรครับนะ ยังโสดน้องยังโสดคนขับ <laughs> เออ ดูหน้าเลย <laughs> โผล่หน้าเลย โอ้ ยอมรับดูแลรถดีมากครับ ใกล้ๆนี่ลึกนี่ น้ำซึมอ๋อ ดูหลายๆมุมครับ สนใจก็ไม่ก็อาริยะจัดให้ครับอาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยโอ้ โหนี่ครับ ถ้าน้ำมันทะลักมาก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับดินดานจะแข็งอยู่แล้ว เดี๋ยวเปิดน้ำลงมาแล้วก็ขุดฝั่งนู้นครับ โอ้ปุกกี้ไม่ดังเลยนะเนี่ย ดูชุดแพรชุดอะไรก็กระทัดรัดดีครับ ก็ยอมน้องยอมมีรู้สึกว่าจะมีขี้นกครับ <laughs> ใส่ไฟท้ายนิดหน่อย รถคันนี้ผมตามตั้งแต่ป้ายแดงครับนะตั้งแต่ลงตั้งแต่มาส่งจาก อริยะนะครับ แล้วก็ตามมาเรื่อยๆดูว่าพอถึง10,000 ชั่วโมง 20,000 ชั่วโมงจะเป็นยังไงนะพี่น้อง สีมิน โอ้เก็บไปพ่นสีมาใหม่หรือว่าล้างครับยังไม่แน่ใจนะช่วงเฟรมเนี่ย คลิกจริงๆ มีบ้านมีรถนะครับแต่ว่าขาดผู้สาวอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเอ้า โอ้โห สุดยอดครับ ทางชันๆแต่ว่าก็ พุ่งดีครับ ช่องระบายความร้อน นะครับตรงนี้ เจาะโอ้อยู่ใกล้ๆนี่ยัง ลมออกครับนะดูดลมมา ดูข้างบนก็หน่อย เอ้า ต้นไทยเจริญอายครับน้องอาย ผู้สาวไหนที่รู้ว่าขาสวยนะครับมาได้เลย เดี๋ยวป๋าชาติเช็คก่อนนะครับขาสวยจริงไหม มาหาต้นไทยเจริญเลย นะครับ ยังโสดยังโสด ดูแลรถดีมากครับ ได้ทำปากบ่อก็ ปากบ่อก็อาจจะไม่ คือเหมากันนะพี่น้องอาจจะรถละ สมมติว่า160 170 180พร้อมดันนะครับ รถไถก็30 บาท ค่าตักก็80 บาท รถดำก็50 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะ80 50มีในหน้าอีกก็ตก107 108นะครับนะ เกาหน่อย ดูบ่อน้ำสิครับ เวลาหมดเวลาพี่น้อง เดี๋ยวจะเบื่อกัน10 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อครับ ดูคูโบต้าใช้ MU 57 5702นะครับ เล่นไปเล่นมาในหลายนาทีเลย จัดจ้านครับจัดจ้าน พ่อชื่อไทย ลูกชื่อต้น ต้นไทยเจริญ โอเคครับ <laughs> ถือว่า perfect perfect รถเกี่ยวสองคัน รถดำนี่สาม น่าจะสี่คัน เทรลเลอร์นี่ โอ้ มีเทรลเลอร์ขายคันหนึ่งนะครับ ปล่อยอยู่ เป็นที่ใช้เป็นซีรีส์ 500 ครับนะ 210 สองเพลาพี่น้อง แท่นเตี้ย ก็แกมี 12 ล้อด้วยอ่ะ เวลาหมด หมดเวลา ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ